สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามเศร้าๆพี่น้อง <coughs> พบพ่อกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะโอ้โทษพี่น้องเอ้ยมือนี่เปิดสากมากกับแดดจ้าเลยลมบ่มีวิทย์บุญธาตุอิงหั่งแหละสงสัยอากาศร้อนมาอีกแล้วพี่น้องบัดนี้โอ้ยมีแห้งแล้วพี่น้องเฮานะหลังจากที่หนาวมาหลายมือแข้งขาก็แตกโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ๊ะ
อันอันนี้ผัดมือนี่ผัดอัน
มันยังลูกอันนี้
นี่ผัดแดดออกอันมือบุญทัดนิ่งห้างผัดร่มมาพักแห้งหนึ่ง
โดย โดยสบายดีปะลุงเร็ว
สวัสดีปะลุง
ป้าเถอะสิไปโรงเรียนบ่มื้อนี้โดยโอ้ลูกสาวเขาสิไปโรงเรียนปะลุงเอ้ยมื้อนี้บ่ทันได้หวีผมดอกใครแน่แล้ววะลูกสาวไข่แล้วแปลงดีนะเขาเสือนะโอ้โหทางผลทางหลังผลแปลงดีๆงามๆ
เจ้าว่าอีหยังนาทงข่อย
จักแล้วเขาบ่จักแล้ว
ขนมเอาไปโรงเรียน
ขนม ว้ายบ่ถือไปได้ลูกบ่กินได้เป็นหวัดอยู่
ไปกินโรงเรียน
โอ้ย
เขาลืมว่าข่อยเป็นไข่
เออ
อยากจะทงไว้
อืมอันนี้จะไปทางไหนเบอร์แลนแนวหลินจ้ะเนี่ยฮะ
มันน้อยไปนะมันตายไปนะ
โอ้หญ้าถือดิบเขามาแล้วพอสบายดีท่าแม่
สวัสดีพี่น้องอาทิตย์เขามาถาลูกไฟ
แม่หนูน้อยยัง
ไอ้หนูน้อยยังอยู่กลัว
อยู่ครัวพี่น้องเอ้ยยังเฮ็ดกินจะเพิ่นเฮ็ดกินยังบุเนี่ยรัดที่เท่าเอาสิไปทางไหนล่ะบัดเนี่ยมาได้ไหมแม่ทิพเขาลืมเอามาแล้วบัดเนี่ยกินข้าวอยู่หน้าบ้าน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยสบายดีก็สบายดีหลัง
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเสนอเมนู
ข้ามปอดแกงปอด
ต้มเครื่องในแซ่บๆของหนูอ่ะ
ของหนูป่ะนะ
เห็นไหมพี่
ปาดที่เท่า
น้องไปตูนเลยต้มผัก เจียวมะกอก
ปาดเถอะ
ต้มเปื่อย
ต้มเปื่อยป่ะเนี่ย
ขั้นมะกอก มาแซ่บๆน้องกันพี่เนาะ
มีทั้งต้มเปื่อยมีทั้งแจ่ว
ข้อเอ็มจะต้องปอด
อันนี้ของหนูน้อยพี่น้องเอ้ยต้มปอดเนี่ยเพิ่นมัก ผู้ใหญ่กินต้มเปื่อย
ฮะ
แล้วก็สมพัก แจ่วมะกอกพี่น้องเอ้ยอาหารเช้าเฮามื้อนี้ อ่าเถอะหมุดจอมากินข้าวเช้าน้ำกันเด้อพี่น้อง
ผักบัว
เบิดสุขูสุคน อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศก็ดีพี่น้องเอ้ย
ไปที่ไม่ชงไหมป้าจะเด้อลูกเด้อ
ข้าวเช้าน้ำกันเด้อ
แม่ขั้นไหนเลยแล้ว
โดยฮะ
สมพักแม่ขั้นให้ไว้เลย
ป้าเราเมื่อแล้วแม่เอ้ยเราหอดสุรินทร์แล้ว
ฮะ เออ
มีแต่ซุ่มละสาวซุ่มลุงแล้วบัดนี้
เออแล้วเมื่อมือไหน
เราเมื่อวานเนี่ย
เออ
ฮอด
ที่นี่
ฮอดสุรินทร์แล้วตั้งแต่หก
อร่อยเลยมันน้อยแล้ว
เจ็ดโมงพอแล้ว หกโมงหรือทุ่มหนึ่งพอแล้วเราฮอด
อืม
ฮอดแล้วเมื่อ จัดปีใหม่ให้ลูกสาวลูกชายเพิ่น
อืมอืมอืม
แล้วที่ไหนเนาะ
กินแล้วลูก หนูหน่อยหิวข้าวแห้ง กินข้าวก่อนไปโรงเรียน เบิ่งเบิ่งขอชิตั้งกล่องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ขั้นสิไปแล้วก็เลิก ตอน บ่ายแล้วก็ลง
ว่างคะ
ไปช่วยพ่อท่านได้หน่อย
บ้านปะนุ
ฮะ
บ้านปะนุ
ไปละ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ปองไป
สบายดีสุมองสุบอนมาเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
ข้าวน้ำกันพี่น้อง
ไม่ร้อยได้เมนูอย่างแล้วเครื่องใน
เมนูค่ะไม่ใช่เรนู
เมนู
กินข้าวเด้อ
เด้อมาเด้
เด้อมาเด้อ
อ
แซ่บแซ่บแซ่บ มาพี่น้องมา ต้มเปื่อยเครื่องใน
โอ้ยโอ้
เอาไหมมีเอาไหม
คุยเจียมประกอบไปเลย
มาเด้อพี่น้อง
อืม
ร้อยปริยะมาแจว จะถึงจะส่งผัก
เอา
บุ้งมันใส่ตู้ไว้นี่เด้อ มันสิถึงสมมัน
เพิ่นขั้นมากอกเรียบร้อยพี่น้องอันนี้ก็ได้ จ้ำเจียวมากอกอีก
จ้ำ
รสลูกสาวข่อย
เดี๋ยวมากรอบร้อยหัวจ้ำ
น้ำหวด เราหวดเจ้าของ
มาแต่คนมา
ขอโทษ
อืม
เด้ออยากจะบอกพ่อเด้อ ว่า สวยๆมาสงสัยสิฮ้อนพี่น้องเอ้ย พอแดดแต่เช้ามื้อนี้
จากเช้าตื่นสวยแล้วบ่ได้เบิ่งครู
คู่กับแดดเนี่ยบ่มีคู่เลย
บ่มีติอืม
กู้เหรอ
แล้วมันจะเป็นกิเมฆนั่นทางตะเวนออก
อืม
มันเก่า
คู่ดำดำ
อันนี้จะเป็นส้มพักพี่น้องทำแม่ขั้น ปั้นเนี่ย ไม่ได้กิน
มาหลายวัน
ฮะ
ไม่ได้กินมาหลายวัน
รอ มีข้าวจะให้แม่วิผมหายยังไป
อืมเอายกเลยอ่ะ
วายพอดีในคู่เว้ยจะมาแต่ใช้นั่งเมฆลา
อืมจะเจอเลย
เมฆลาจะมาแต่ใช้เด้จะหมุนป้าเก็บเห็ดบ่ในครูว่า
เฮ้ย
ผมก็หยึงแท้ในครูว่าแล้ว
มันหมด มันมันแบบนี้ยัง ไปแล้วไปค่ะขึ้นไป
ใช่ รถ กลับมา บุญบ้านปะนุ้ยพี่น้องเมื่อเนี่ย วันที่สิบเก้า บุญบ้านปะนุ้ย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องไปกินกับปุ้นบ้านปะนุ้ย จะไปอยู่ลอย หึ
ตอบแม่หน่อยไหม
จะไปกับอืมจะอยู่น้ำยาเด้อไปกับปลาสองคน
แล้วเหรอ พม่าเขาบอกให้คนขายคืออันนี้เขาจะ
อืมเขาอยู่กับยา
ลูกอ่ะ
ยายแห้งจะสิ่งนี้ก่อนเลยนะ
เอาที่ไหน
เราจะไปบุญนั่น
<coughs> ยากก็ว่าอยากลงบ้านปะนุ้ย
อืม เออแล้วก็หาย
เธอแล้วจะชม
เราจะถามมึงทีมงานแล้วทีมงานไปน้ำเบื้องน้ำเรื่องเลยสิไปก่อน
จะทำมึงทีมงาน
ลืมเรื่องมา
นี่
นี่เห็นแล้ว
ไปเขียนโต
เขาก็ไปอยู่เนี่ย
ไปเขียนให้ไป
คณะภาคจำบ่พลาดอยู่แล้วพี่น้องไว้บ้านเฮา เขาจะไปอยู่แล้ว
จักแล้ว
เขาไปอยู่แล้ว
เขาบอกให้จะไปด้วยสองคนนะ ไหนไปแต่เขาบ้านเดียว
อ้าว สัญญาลงกับผู้แรกจะมาแต่โรงเรียนผู้แรก
ฮะ มันไปเด้อ
อาสี่ดิ
อาสี่มันสิไปได้น้องพุทธากันบรถสเล็ก แต่อย่าไปเจ๊สเล็กดิ
รถน้ำมันก็ได้
มันคอเอ็น
ไปยืมมันเด้อ
อืม
เจ้ากำลังว่า
อืม
อืม
ต้อง ต้องตกลงกันแล้วอยู่
อ๋อ แต่พอไปส่งให้แม่ไปส่งอยู่
แม่ก็เปิดแพงมันว่ะ
มันหรอ
อืม
แก้วมากอกพี่น้องเอ้ยครับ
เท่านี้ก็ง่อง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 อยู่นะไป ลงใส่บาตร
หมอกระลงบ่
ลง
อืม ไปโรงเรียนอย่าให้กันนะลูกเด้อ เดี๋ยวน้ำกัน ไปกับหมู่ไม่ต้องให้กัน
อยากไปทุเรียนเว่าบ่ม่วนใส่หมู่
อืม
เด้อ มันจะเป็นนักเรียนดี
อืม ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน ว่าน้ำหมู่ก็เว้าดีๆหวานๆ
เอาหมักซิบมาฝากพ่อเด้อมื้อนี้เด้อ
ครูจัง
โอ้คู่บริกู้ว่าแต่เก่าคู่หัวทุกเมื่อเขาของคนหนึ่ง
ครูก็ฮัก
ว่า
เดือนก็ได้ปะสิบ
โดย
เขาลืมเอาเงินให้มาไปเสียซะบ่ะ
เอามาเด้อ
อืมอืม
นี่ไหนอะ
เสียเออเก็บบ่
เก็บกีฬา
อืม
ยังของกีฬา
ได้แล้วลูก ฮะ
โดด
อืม นี่นี่แม่รีบเลย
บ้านนี้กดน่ะยังติด
นั่นบ่
ไก่อ่อน
ตั้งก็เอากระมองมาหา มันสิได้ นะเดี๋ยวเขามามาแล้วใส่จุไว้ในเด้อ
เอาไป ตลาดน้อยบ่
แล้วเมียแหวงเขาแหวงสิลงมา
เขาจะซื้อบ่
เขาสิซื้อแต่คันมีละมาให้กูในเด้อว่ะ
โดย
ตามที่หาพันนะซื้อแต่เก่ามันนะ
เออเอาชื่อแล้ว หาพันหาสิบบาท
โอ้ยกระเป๋ากระลืมเฮ็ดเจ๊กว่าไม่เงินที่ไหนบ่เนี่ย มามามาเงียบชาวบ้านนะ
ในก็แล้วแม่มัน
<laughs>
อืมไม่ใช่กับมันม่วนไปห้องพึ่งเลย
อือ เออบริมาณม่วน <laughs> ก็เลยเด้อจะบ่เอาเงินให้เจ้าเสือ
อืมไม่หรอกหรอก
ยังไม่เอาหายลูก
ปวดที่เอาเงินให้เจ้าเด้อโอ้บ่เอาให้ดอกสองบาท
ไปโรงเรียนอะไรพี่น้องเอ้ย
กระเป๋ามันก็อยากลงกันนะจักหน่อย
ไว้สนิทก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเบิ่งไปสุขุสุขคน
ยัง
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี
มาเงินชาวบ้าน